เอามาดูข้อที่1นะครับกำหนดให้นะครับสี่เหลี่ยม5รูปบวกกันนะครับเท่ากับสามเหลี่ยมนะ แล้วก็สี่เหลี่ยม1รูปไปบวกกับสามเหลี่ยมเท่ากับ12ครับ แล้วก็สามเหลี่ยมลบด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ8ครับ สามเหลี่ยมลบด้วยวงกลมครับเท่ากับ3ครับ วงกลมลบด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ5ครับค่าของสามเหลี่ยมบวกกับวงกลมคูณด้วยสี่เหลี่ยมมีค่าตรงกับข้อใดนะครับคราวนี้เราจะวิเคราะห์กันแล้วนะครับ ครูเห็นสมการแรกเลยสี่เหลี่ยมบวกกัน5ชิ้นเท่ากับ สามเหลี่ยมใช่ไหมครับแสดงว่าครูนำตรงนี้มาแทนเลยนะครับในบรรทัดที่2หรือสมการที่2ครูจะได้นะครับสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยนะครับ รวมตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย ครูนำสี่เหลี่ยมนะครับจากข้างบนนะครับ5รูปเนี่ยนะครับตรงเนี้ย มาแทนที่สามเหลี่ยมถูกไหมครับครูก็จะได้จากสมการนี้ นะครับครูจะได้สี่เหลี่ยมทั้งหมดคือ6รูปนะ6คูณด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ จะเท่ากับ12ทันไหมนะครับแสดงว่าเดี๋ยวครูย้าย6ตัวนี้ที่คูณอยู่ย้ายไปหานะครับแสดงว่าสี่เหลี่ยม1รูปก็คือ12ส่วนด้วย6ก็คือ2นั่นเองครูได้สี่เหลี่ยมแล้วนะครับก็คือ2นะครับตรงนี้ครูได้มาแล้วนะครับ สี่เหลี่ยมคือ2เดี๋ยวครูจะหาสามเหลี่ยมบ้างครับจากสมการข้างบนนะครับ2บวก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 2ได้เท่ากับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็คือ10นะครับ2บวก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 5ครั้งก็คือสามเหลี่ยมคือ10ครับเราได้สามเหลี่ยมมาแล้วคือ10ครับโอเคไหมครับคราวนี้ ดูดีๆนะครับ อยากได้วงกลมครับ ดูนะครูใส่ในสมการไหนก็ได้ครับสมการนี่เลยครับสมการที่1 2 3 4 4ก็ได้5ก็ได้นะครับ ครูขอ copy เลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เนี่ยครับขอคัดลอกมาเลยดีกว่านะครับจากตรงเนี้ย มาตรงนี้เลยครับ เพื่อจะหาเจ้าวงกลมนะครับ เรารู้สามเหลี่ยมแล้วคือ10ถูกไหมครับ ทั้ง2สมการเดี๋ยวครูหาสมการบนก่อนก็ได้นะครับครูอยากได้วงกลมใช่ไหมครับวงกลมเนี่ยมันติดลบอยู่ถูกไหมนะครับครูก็ย้ายฝั่งครับครูก็จะได้นะครับ10ลบด้วย3เพราะครูจะย้าย3ตรงเนี้ยมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งถูกไหม จะเท่ากับวงกลมที่เป็นค่าบวกแล้วนะครับแสดงว่าวงกลมก็คือ7นั่นเองครับ ได้มาแล้วนะครับคือวงกลมคือ7หรือเราจะแทนสมการข้างล่างสุดเลยก็ได้นะครับที่ครูคัดลอกมาแล้วนะครับสี่เหลี่ยมรู้แล้วก็คือ2ถูกไหมครับ ถูกไหมตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ครับแสดงว่าวงกลมเนี่ยนะครับย้าย2ตัวนี้ลบอยู่ย้ายทำอะไรครับไปบวกนะเราจะได้มาเป็น7เหมือนกันครับแสดงว่าวงกลมของเราก็คือ7นั่นเองนะครับเอาแทนค่าครับ รู้ที่มาแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวครูลบทิ้งกันนะครับตรงนี้ ไม่เข้าใจย้อนกลับมาดูได้นะครับน้องๆโอเคนะครับแสดงว่า จากคำถามของเขานะครับมันก็คือ10บวกกับ7คูณด้วย2เราต้องจัดการตัวคูณก่อนใช่ไหมครับในกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะครับตัวนี้คูณกันได้มาเป็นเท่าไหร่ครับ14แสดงว่า10บวกกับ14ได้มาเป็น24ครับคำตอบของเราคือ24คือข้อที่2นั่นเองครับ ข้อที่2ครับจากแบบรูปที่กำหนดให้รูปที่4ตรงกับข้อใดนะครับ รูปที่1นะครับเขามีให้นะครับดูสามเหลี่ยมนะครับภายนอกมันจะมีอยู่3รูปนะครับ นี่1 2 3ครับตรงกลางเป็น5รูปที่2ครับ เดี๋ยวคุณนับอย่างนี้นะ4 5 6ครับตรงกลางเป็น29รูปที่3นะครับ7 8 9ตรงกลางเป็น79ถูกไหมเราจะเห็นอะไรบางอย่างครับรูปสามเหลี่ยมภายนอกเนี่ย มันก็จะต้องเรียงกันนะครับรูปที่4ก็ต้องเป็นอะไรครับก็ต้องเป็น10ก่อนถูกไหมแต่10จะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างครับที่เราต้องการเราดูครับรูปแรกครับ1เนี่ยนะครับอยู่ตำแหน่งนี้ รูปที่2นะครับเริ่มต้นนะครับ1 2 3รูปที่2ต้องเริ่มที่4ข้างบนครับ ถัดไปครับรูปที่3ครับ4 5 6ของรูปที่2ถัดไปก็ต้อง7อยู่ตรงนี้ครับมันจะวนนึกออกไหมนะครับมันจะวนแบบนี้ นะครับเข็มนาฬิกานั่นเองครับแสดงว่ารูปที่4ของเรา รูปที่4ของเรานะครับมันจะเริ่มที่10 10ก็คือจะกลับมาเป็นเหมือนรูปที่1ใหม่นะครับก็คือ10ตรงนี้แล้ว11แล้วก็12ครับ แสดงว่ามีข้อเดียวคือข้อที่1เลย นะครับ ที่เราต้องเลือกครูเลือกไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วคราวนี้เราพิจารณาตัวตรงกลางครับตัวเลขตรงกลางครับจากอะไรรู้ไหมนะครับดูนะดูจากรูปที่1ครับ ครูเอา1กับ2มาคูณกันครับตรงนี้ นะครับพอได้ปุ๊บนะแล้วก็นำมาบวกกับตัวข้างล่างครับ1คูณ2ได้2นะครับไปบวกกับ3ได้มาเป็น5ได้ตรงกลางนั่นเองฟังดีๆนะเหมือนเดิมครับตรงนี้นะ6มาคูณกันครับ6คูณ4 24 24บวกกับ5ครับได้มาเป็น29นะครับถัดไปครับรูปที่3ครับ เอา8กับ9คูณกันนะครับได้มาเป็น72ครับ72ไปบวกกับ7ได้มาเป็น79ก็คือตัวตรงกลางนะครับ ไปบวกนะได้มาเป็น79ครับ แสดงว่าของเราก็เหมือนกันครับก็เอา10ไปคูณกับ11นะครับไปคูณกันได้มาเป็น110ครับ110ไปบวกกับ12ครับ ได้เป็น122นั่นเองครับ ข้อที่3นะครับน้องๆกำหนดให้ A กับ B นะครับเป็นจำนวนนับสัญลักษณ์นะครับ A แล้วก็มีดอกจันนะครับกับ B แทนด้วยนะครับนำ A กับ B มาบวกกันแล้วหาร3แล้วก็บวก1ครับถ้าเจอสัญลักษณ์โอมนะครับก็คือ A สัญลักษณ์เหมือนโอมนะครับตัวโอมนะครับกับ B นะครับแทนด้วยนะครับแทนจำนวนนะครับ A ลบ B ทั้งหมดส่วนที่2นะครับแสดงว่าคำถามของเรานะครับครูขอคัดลอกมาก่อนนะครับตรงนี้ ครูวางก่อนนะครับตรงนี้ ค่าของนะครับวงเล็บแรกนะครับ7ดอกจันกับ8นะครับเสร็จแล้วก็โอมกับวงเล็บนะครับ1ดอกจันกับ5นะครับตรงกับข้อใดนะครับแสดงว่าหน้าที่ของเราก็คือครับดอกจันก่อนนะครูเอาดอกจันนะครับของวงเล็บแรกก่อนนะครับมาคิดนะครับก็คือเขาเอา7นะไปบวก8ครับตามเครื่องหมายนี้เลย ก็คือเอาตัวหน้าตัวหลังบวกกันนะครับแล้วหาร3แล้วบวก1นะครับ7กับ8บวกกันได้15 15หาร3ได้มาเป็น5บวก1ได้มาเป็น6ครับ คัดลอกเครื่องหมายโอมนะ ถัดไปครับวงเล็บด้านหลังครับ ก็นำ1นะครับบวก5นะครับแล้วก็หาร3แล้วก็บวก1ครับ1บวก5ได้6ครับหาร3นะครับได้มาเป็น2ครับก็คือ2บวก1ครับแสดงว่าวงเล็บหลังก็คือ3ครับ คราวนี้ถัดไปครับก็คือเจอเครื่องหมายโอมนะครับให้เอาหน้ากับหลังมาลบกันนะครับหน้าตั้งหลังคือตัวลบนะแสดงว่าคือเอา6ลบด้วย3ครับหารด้วย2ครับแสดงว่า6ลบ3เหลือ3ครับหาร2ก็คือ 1.5 นะครับก็คือช้อยที่2ครับ โอเคนะครับข้อที่3ข้อที่4นะครับกำหนดให้แบบรูปของจำนวนนับชุด1มีความสัมพันธ์ดังนี้ มี1มี4มี7มี10นะครับแล้วไปเรื่อยๆนะครับจนถึง A B C นะครับ ถ้าค่าเฉลี่ยนะครับของ A B C เท่ากับ25แล้วค่าเฉลี่ยของจำนวนนับในแบบรูปชุดนี้ตั้งแต่10ถึง C ตรงกับข้อใดนะครับ เดี๋ยวครูหาค่าเฉลี่ยตรงนี้ก่อนนะครับ มันมีสูตรใช่ไหมครับค่าเฉลี่ยนะครับก็คือนำ A บวก B บวกกับ C นะครับทั้งหมดมี3จำนวนก็หารด้วย3ครับเท่ากับ25แสดงว่าครูย้าย3เนี่ยนะครับหารอยู่ย้ายทำอะไรครับย้ายเป็นคูณนะครูจะได้มาเป็น A บวก B บวกกับ C เท่ากับย้าย3มาคูณ25ได้มาเป็น75ครับเก็บตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับมองแบบรูปนะครับ1แล้ว4แล้วก็7แล้วก็10แสดงว่ามันจะเพิ่มทีละเท่าไหร่ครับมันจะเพิ่มทีละ3นั่นเอง นะครับทีละ3ทีละ3ทีละ3โอเคไหมครับดูนะ จาก A ครับ ไปยัง B ก็แสดงว่ามันเพิ่มทีละ3ถูกไหมครูก็จะได้ B แล้วก็คือ A บวก3ถูกไหม และ c ของครูก็จะได้มาเป็น a บวกกับ 6 โอเคไหมครับคราวนี้เราก็สามารถแก้สมการได้นะครับจาก นี่ครับ สิ่งนี้ครับแทนเข้าไป สิ่งนี้ก็แทนเข้าไปครับเราก็จะได้นะครับตรงนี้นะ a บวกกับ b b ของเราก็คือ a บวก 3 แล้วบวกกับ c c ของเราก็คือ a บวก 6 นะครับเท่ากับ 75 ทันไหมครับตรงนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับ a บวกกัน 3 ครั้งได้มาเป็น 3a นะครับแล้วก็เอา 6 กับ 3 บวกกันได้มาเป็น 9 ครับเท่ากับ 75 ครับ นำ 9 ตรงนี้บวกอยู่ย้ายไปทำอะไรครับไปลบนะครับเหลือ a ฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือ 3a ย้าย 9 ไปลบนะครับเหลือ 66 ครับและย้าย 3 ที่คูณกับ a ย้ายไปหารครับหารในใจเลยนะครับได้มาเป็น 22 ถูกไหม นะครับแสดงว่าเราได้ a มาแล้วนะครับ ขอเขียนตรงนี้นะครับ a ของเราตรงนี้ ก็เท่ากับ 22 b ของเราก็คือเอา a ไปบวกกับ 3 ได้มาเป็น 25 ครับหา c ใช่ไหมครับ a บวก 6 ครับได้มาเป็น 28 ครับ โอเคนะครับ คราวนี้ค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ10 จนถึงเท่าไหร่ครับถึง c ใช่ไหมนะครับคำถามนะครับ คราวนี้ครูขอย่อตรงนี้ก่อนนะครับน้องๆไม่เข้าใจก็ นะครับย้อนกลับมาดูได้นะครับตัวนี้ครูย่อนะครับ คำถามของเรา หาค่าเฉลี่ยนะครับตั้งแต่ 10 จนถึง c นะครับโอเค แสดงว่า 10 ใช่ไหมครับบวกไปเรื่อยๆครับก็คือ 13 บวกกับ 16 บวกกับ 19 บวกกับ 22 บวกกับ 25 บวกกับ 28 โอเคไหมครับทั้งหมดมีกี่จำนวนครับลองนับดูได้ 1 2 3 4 5 6 7 ครับ บวกกันเสร็จก็หารด้วย 7 ครับนั่นคือค่าเฉลี่ย นะครับ ที่โจทย์ถามนั่นเอง โอเคไหมครับกันดูนะครับก็คือ บวกทีละก้อนก็ได้นะครับอ่ะ22 กับ 28 เป็น 50 ครับ 25 กับ 16 แล้วกันนะครับครูจะได้มาเป็น 41 ครับ 41 ไปบวกกับ 19 ครับได้มาเป็น 60 ครับ ทันนะ 60 ไปบวกกับ 50 ครับได้มาเป็น 110 ครับ 110 ไปบวกกับ 10 ได้มาเป็น 120 ครับ 120 ไปบวกกับ 13 ได้มาเป็น 133 ครับ โอเคนะครับ เราจะได้มาเป็น 133 ส่วนด้วย 7 ครับนั่นคือค่าเฉลี่ยครับเราก็นำมาหารกันนะครับ717ครับ7อะไร13 71นะครับเหลือเศษ6ครับ นะครับก็คือ7อะไรครับ79ใช่ไหมครับแสดงว่าค่าเฉลี่ยของเราก็คือ 19 นั่นเองครับ ค่าเฉลี่ยนะ ดูคำตอบครับ19ก็คือข้อที่4นั่นเองครับ ข้อที่5นะครับน้องๆจำนวนนับที่อยู่ระหว่าง 3,570 กับ 5,000 ซึ่งมีเลขโดดในหลักพันน้อยกว่าเลขโดดในหลักร้อยนะครับ เลขโดดในหลักพันน้อยกว่าเลขโดดในหลักร้อยเลขโดดในหลักร้อยน้อยกว่าเลขโดดในหลักสิบ เลขโดดในหลักสิบน้อยกว่าเลขโดดในหลักหน่วยมีทั้งหมดกี่จำนวน แสดงว่าเราจะต้องหานะครับเลขที่อยู่ระหว่างนะครับก็คือ 3,570 นะครับ ระหว่างเขานะแสดงว่าเราจะไม่เอา 3,570 ครับจะเอาเลขที่มากกว่านะครับ แต่นะครับ แต่ก็ต้องน้อยกว่า 5,000 นะครับตรงนี้แหละคือส่วนที่เราจะเอาซึ่งมันจะมีเลขอะไรบ้างครับลองเขียนเล่นๆนะครับก็แสดงว่านะครับตั้งแต่เท่าไหร่ครับ 3,571 นั่นเอง จนถึงนะครับไล่ไปเลยนะครับจนถึง 4,999 นั่นเองครับ เริ่มจากนะครับเริ่มจากนะ 3,507 แล้วก็หลักหน่วยเนี่ยคือเลขอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีอะไรบ้างครับที่มากกว่า7นะหลักพันเนี่ยนะครับคือ3หลักร้อย5ถูกใช่ไหมครับแล้วก็หลัก10ก็ต้องมากกว่าหลักร้อยถูกไหมครับโอเคนะแสดงว่าหลักหน่วยก็สามารถเป็น8ก็ได้ นะครับแล้วก็เป็น9ก็ได้นะครับ เป็น2ตัวหรือ2จำนวนได้หมดนะเป็น2จำนวนนะ โอเคไหมครับถัดไปนะครับ 3,500 นะครับ8บ้างตรงนี้ก็ต้องเป็น9อย่างเดียวถูกไหมครับอันนี้1จำนวนเนาะ นะครับ1จำนวน ถัดไปเนี่ยนะครับครูก็จะเริ่มที่ 3,600 แล้ว นะครับและตัวที่หลัก10ก็ต้องเป็น7ก็ได้เป็น8ก็ได้เป็น7ก่อนแล้วกันนะครับเป็น7ปุ๊บ ตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรครับเป็น8ก็ได้เป็น9ก็ได้ถูกไหมครับ หลักหน่วยเนี่ยแสดงว่าจะมีอยู่2จำนวนถูกไหม นะครับ ครูวงกลมตรงนี้ก่อนนะครับคือ7ก็ได้ไอ้โทษที8ก็ได้9ก็ได้ถูกไหม ทันนะ โอเคนะครับคราวนี้ถ้าเป็น 3,608 ล่ะ นะครับหลักหน่วยก็ต้องเป็นเลข9อย่างเดียวก็คือ1จำนวน นะครับโอเคไหมครับคราวนี้ ถ้าเป็น 3,600 นะครับ9ได้ไหม9ไม่ได้เพราะตรงนี้ไม่มีอะไรเกิน9แล้วนะครับต้องเริ่มใหม่นะ ก็คือ 3,700 ครับ 3,700 ปุ๊บหลัก10ก็ต้องเป็น8ละ นะครับหลักหน่วยก็ต้องเป็นตัวเดียวก็คือ9ครับก็ได้มาเป็น1จำนวนนะ โอเคไหมครับอย่างนี้เราก็ต้องสตาร์ทที่ 4,000 แล้วนะครับตรงนี้ ก็เริ่มที่ 4,000 ครับถ้า 4,000 หลักร้อยก็ต้องมากกว่าหลักพันก็ต้องเป็น 5 ครับ เมื่อหลักร้อยเป็น 5 หลัก 10 ก็ต้องเป็น 6 ครับ โอเคไหมครับแสดงว่าหลักหน่วยของเราก็ต้องเริ่มจาก 7 8 9 ก็ต้องมี 3 จำนวนนะครับตรงนี้ โอเคไหมครับ ลองไล่ดูนะครับคราวนี้ พอเราได้ปุ๊บถัดไปครับ 4,000 นะ 4,500 ตรงนี้นะครับเป็น 7 บ้างครับแสดงว่าหลักหน่วยของเราก็ต้องเป็น 8 หรือเป็น 9 อีก 2 จำนวนถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเป็น 4,500 ตรงนี้เป็น 8 บ้างครับตรงนี้ต้องเป็น 9 ตัวเดียวก็คือเป็นอีก 1 จำนวนนะครับ ไล่ดีๆนะครับไม่ยากหรอกครับโอเคครับคราวนี้ 4,500 จบไปแล้ว 4,600 บ้างถ้า 4,600 ตรงนี้ต้องเป็น 7 ก็ได้นะครับและตรงนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับก็จะเป็น 8 หรือ 9 ก็มีอีก 2 จำนวนถูกไหม 4,000 นะครับ608 บ้างครับตรงนี้ก็ต้องเป็น 9 ตัวเดียวครับไปอีก 1 จำนวนนะครับ โอเคไหมครับเดี๋ยวเลื่อนก่อน เมื่อได้แล้วนะครับคราวนี้ก็ต้องเป็น 4,700 บ้างถ้า 4,700 นะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับเป็น 8 และตรงนี้ต้องเป็น 9 ครับไปอีก 1 จำนวนนะไม่ได้แล้วนะครับคราวนี้ก็จบแล้วนะครับมีอยู่แค่นี้แล้วนะครับ มีอยู่แค่นี้ลองนับจำนวนนะครับไฮไลท์ดูนะ2นะครับบวก1เป็น3บวก2เป็น5บวก1เป็น6ครับบวก1เป็น7ครับบวก3เป็น10ครับบวก2เป็น12ครับบวก1เป็น13ครับ บวก2เป็น15ครับบวก1เป็น16ครับบวกอีก1เป็น17ครับแสดงว่านะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ17จำนวนครับคือช้อยที่2นะครับ